สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราด้วยค่ะ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดทุกคน ความฝันของน้องๆ Baby Monster กำลังจะเป็นจริงแล้วค่ะ จากวันนั้นในวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม YG ได้ปล่อยโปสเตอร์ Next Movement Coming Soon จนถึงวันนี้วันที่ทาง YG Live ประกาศนับถอยหลังการปล่อยเพลง Pre-Debut ของ Baby Monster ในชื่อเพลงว่า DREAM สี่ เดือนกว่ากับการรอคอยนี้ที่กำลังจะเป็นจริงแล้วค่ะ โดยเพลง DREAM Pre-Debut ที่กำลังจะปล่อยออกมานี้นะคะ สามารถรับฟังพร้อมกันได้ในคืนนี้เวลาสี่ทุ่มตามเวลาของประเทศไทย ทางช่อง YouTube Baby Monster เท่านั้นค่ะ ซึ่งแฟนๆ ต่างก็เดากันว่าเพลง DREAM หรือเพลง Pre-Debut นี้ คือเพลงที่ปล่อยออกมาในตอนท้ายของคลิป Last Evaluation อี พี ที่ แปด หรือเพลงที่แฟนๆ เรียกว่า Wake Me Up นั่นแหละค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ YG มากๆ เลยนะคะ ที่ไม่ทำให้รอนานไปกว่านี้ ขอบคุณมากค่ะ แล้วนั่นเพื่อนๆ เห็นอะไรไหมคะ ชื่อ Baby Monster ในโปสเตอร์ ใช้เลข เจ็ด แทนตัว T ด้วยค่ะ แอดชอบมากเก๋เวอร์คิดได้ไงอ่ะ ยืนยันว่า โอ ที เจ็ด อย่างชัดเจนแน่นอนชอบมาก นอกจากนี้ยังมีคนเห็นน้องๆที่ตึก YG เมื่อวานนี้ด้วยค่ะ โดยคู่ที่ถูกพบนั้นก็คือคู่หู roommate ชิกิต้ากับ AHYEON นั่นเอง โดยในตอนเย็นสองสาวจูงมือกันรีบวิ่งเข้าตึก แต่พอตกดึกคู่ซี้ก็จะลงมารับอาหารที่สั่งไว้ เลยได้แต่ด้อมๆมองๆแอบซ่อนอยู่ในตึก ให้พี่กาเป็นคนรับอาหารและเอาเข้าไปให้ อืมน่ารักมากเลยอะ feel เหมือนศิลปินเพิ่งหัดดังมือใหม่ ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง เป็นเอ็นดูไม่ไหว ก็นั่นแหละนะคะ เด็กกำลังโตก็คงจะกินเก่งกันจริงๆ เพราะสังเกตแล้ว เอฟ ซี จะเจอแต่ที่ร้านอาหารตลอดเลยนะคะ วัยกำลังกินนะเนาะกินเยอะๆนะคะ จะได้มีแรงไว้ซ้อมเต้นซ้อมร้องซ้อมแรปกินแต่ของดีๆด้วยนะ จะได้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ส่วนน้องแพรนั้นหลังจากที่คุณแม่ได้มาอัปเดตนามสกุลที่แท้จริงของน้อง จากภริตาชายคงเป็นภริตาบุญภักดีทวียศ ซึ่งพอแฟนๆอินเตอร์ได้เห็นนามสกุลของน้องถึงกับอึ้งและมี react มากมายจะไว้อย่างไรกันบ้างไปชมกันค่ะ เด็กแบบนี้จะไม่ฉลาดได้ยังไง ดูสิ่งที่เธอต้องเรียนรู้ที่จะเขียนชื่อตัวเองที่โรงเรียนตอนอายุสี่ขวบสิ เราออกเสียงยังไงดี นามสกุลนี้มันอะไรอ่ะ เหมือนเอาตัวอักษรที่ไม่มีความหมายหลาย ๆ ตัวมาผสมกัน ฉันใช้เวลามากกับนามสกุลของไทยไลน์จำแค่ชื่อภริตาก็พอ เพราะต่อให้เขียนนามสกุลไว้ การออกเสียงก็ยังพูดไม่ได้อยู่ดี พระเจ้าช่วยนี่มันชื่ออะไร ตาลายเหมือนเห็นภริตา บุญพักดีทวียศฉันแปรแพบฉันไม่รู้จะพูดยังไง แต่ละความเห็นคือขำไม่ไหว ขนาดคนไทยเองด้วยกันยังพูดยากเลยค่ะ ยังไงแอดก็ต้องขอขอบคุณ Account Dear Maming จากแพลตฟอร์ม Twitter มาก ๆ เลยนะคะ ที่เอามาแชร์ให้ได้อ่านกัน และจะบอกว่าชื่อของน้องชิกิก็ไม่น้อยหน้าจ้า ชื่อนามสกุลเต็มของน้องก็คือ ริระชาพรเดชาพิพัฒน์เป็นไง เป็นไงล่ะ ต้องอ่านรอเรือกระดกลิ้นกันสองครั้งเลยนะ เป็นไงล่ะ ความคนไทยอ่ะ ชื่อนามสกุลมันจะธรรมดาธรรมดาไปได้ปะ
Okay.
สำหรับวันนี้แอดต้องลาไปก่อนไปทา Counterpain ต่อ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากมายไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ